สวัสดีครับพี่น้องทักทายวันพุธนะครับ วันนี้เสร็จจากงานครึ่งเช้าครับ มีเวลาสักชั่วโมงหน่อยๆครับ วันนี้พอดีผมสั่งไมค์ไร้สายไว้ครับ ว่าจะเอามาเทสครับตัวนี้ครับ ว่ามันจะใช้ยังไงงานยังไงครับ มันก็จะมีสองตัวครับ ตัวหนึ่งไว้กับเราอีกตัวหนึ่งไว้กับกับนกครับ กับเพนียดนก ตัวนี้ผมก็จะเสียบไว้กับโทรศัพท์ครับพี่น้อง สัญญาณก็เขาผมดูไว้ก็ราวๆยี่สิบเมตรก็น่าจะใช้ได้อยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะ work ขนาดไหนเดี๋ยวขออนุญาตติดติดติดก่อนพี่น้องติดก่อนวันนี้เอานกมาซ้อมด้วยครับจะไปเมืองกาญขออนุญาตเสียบไมค์เลยก็แล้วกันแล้วกันครับพี่น้อง ตัวหนึ่งผมก็จะติดไว้กับผม ตัวหนึ่งผมก็จะติดไว้กับนกไฟขึ้นแล้วครับจะเป็นสีเขียวแล้วถ้าไฟขึ้นไม่รู้ครับพี่น้อง ยังไม่เทสครับ น่าจะไฟเขียวก็น่าจะขึ้นนะครับ ขึ้นก็น่าจะใช้ได้ครับ จะติดไว้นี่นะครับชายเชือกชายกระเป๋านี่แหละครับตอนนี้ผมก็จะติดกับไว้กับนก ไว้กับนกตัวหนึ่งก็จะต่อนี่ครับ มีนกตัวหนึ่งเรียกอยู่นะครับเออเรื่องชั่วโมงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เทสว่ามันจะได้กี่ชั่วโมง เดี๋ยวผมขออนุญาตสภาพหมายนะครับ ก็เป็นชุมชนครับ อ่า ที่ว่าง สวนสาธารณะครับ ผมว่าจะใส่ต้นนี้พี่น้อง มีนกป่ามาตัวหนึ่ง ขันเรียกไม่รู้ว่าขันเรียกรังหรือเปล่า ผมก็จะลองใส่ดูครับมาพี่น้องไปเทสกันเลยครับ ว่าไมค์จะไปถึงไหม ผมเปิดแล้ว ราวๆตรงนี้ก็ อันนี้ก็มาประมาณ สองสามสี่ห้าประมาณสิบเก้า สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบ ประมาณสี่สิบกว่าเก้าครับพี่น้อง เนี่ยครับจะใส่ต่ำๆเนี่ยพี่น้องไม่ใส่สูง รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไร เสียงจะชัด เสียงจะชัดหรือเปล่า มากับเพนนะครับวันนี้ ใส่ต่ำๆครับพี่น้องสองเม็ด โอ้ย วันนี้ก็จะเอาอย่างเดียวพี่น้อง นกฝึกครับพี่น้องนกฝึก นะครับนกฝึกครับพี่น้องมาชมกัน มีลูกนก มีลูกนกมาครับพี่น้อง ดูครับตัวนึงตีบนแล้วครับ ลูกนกอยู่บนหัวครับ รอชมครับพี่น้อง ก็เราเรา ถ้าตีเป็นเสาไฟก็ประมาณเรา เราเสาไฟหน่อยๆครับพี่น้อง เราเสาไฟหน่อยๆ เสาไฟหนึ่งเสาไฟ เสาไฟอีกก็ประมาณห้าเก้า ใส่ประมาณสามเมตรครับพี่น้อง นะครับมีนกป่าลูกนกเข้ามาครับ ตัวข้างหลังน่าจะเป็นนกเรียกรังครับอยู่ต้นไม้เล็กๆครับใน ในข้างบ้าน ในข้างบ้านเขาครับ เอาครับมีนกป่าบินโฉบมาแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วโอ้ย ไม่สู้ครับ วันนี้ก็เอาลุงชัยเพชรมงคลมาเข้าพเนียดไล่เหมือนเดิมครับ นี่ก็เป็นครั้งหกครั้งเจ็ดเนี่ยครับพี่น้อง จำไม่ได้ครับประมาณนี้ครับ ก็จะไปเมืองกาญอาทิตย์นี้ครับ ไล่ฝึกหน่อย เอาครับยังไงเดี๋ยวรอชมนะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องมีนกป่าตัวหนึ่งตีบน นี่ครับอยู่ปลายต้นนี้เลยครับ ปลายต้นสูงเลยครับพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ อืมครับตรงนี้ก็สายเหนียวเลยครับ เพราะฉะนั้นผมได้ตรงคู คูหนุนอ่างอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง ผมว่าจะไปใส่แถวโซนชนนี้ครับเพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นทุ่ง ทุ่งไอ้หญ้าครับ หญ้าร้านหญ้าหน่อยนกลงไปกินฝั่งนู้นเยอะ ก็ยังไม่มีนกเข้าร่วมนะครับ เอาเอาลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาอยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน อืม อ่ะกลับมาฝั่งนี้อีกแล้วพี่น้อง นี่ครับมีเรียกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่นี่ เดี๋ยวตรงนี้ไม่เข้าก็จะย้ายมาโซนข้างนี้ครับพี่น้องข้างหลังเนี่ยแถวเนี้ยโซนนี้นะครับ สายชนหลังเนี่ยครับถ้าไม่เข้า เดี๋ยวขอใส่ตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับตัวหนึ่งมานี่ละ ตัวนึง นกเยอะครับพี่น้อง แต่ไม่ค่อยสู้กันหรอกครับพี่น้อง นกช่วงนี้ก็เริ่มเข้ากลุ่มแล้วครับ ครับรอชมยังไงต่อไปครับ ครับพี่น้อง เหนียวครับเหนียวครับไม่เข้าครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตย้ายหมายก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงก่อนครับ ไม่ไหวเหนียวเกิน โอ้ย สามเม็ดครับ ไม่ใส่เยอะเออ นี่ครับ นี่ก็ขันอย่างเดียว โอ้ โอ้ยเหนียวเหนียวเหนียวครับพี่น้อง เหนียวจัดเหนียวจัดเหนียวจัด ไม่ไหว เหนียวจัดเหนียวจัด เอาครับ ใส่ก็ขันเลยครับ ยังไม่ได้วางพะเนียดเลยครับพี่น้อง <laughs> ประมาณสี่สิบกว่าเก้า ไม่รู้ว่าสัญญาณขาดไหมครับ ใส่ประมาณ สามป้องสี่สามสี่ป้องครับพี่น้องสี่เมตร ป่าก็บินโฉบไปโฉบมาเลยครับแต่ไม่สู้ โอ้ยพี่น้อง ชวาครับเรียบร้อยครับผม โอ้ตาย ชวาติดครับพี่น้อง โอ้โห สวยงามครับ ชวาเป็นที่เรียบร้อย เขาใหญ่ไม่หมานก็หมานชวาแหละครับคลิปนี้ เรียบร้อยครับไม่เหลือครับ ทำไงครับน้อง โอ้ตายตายเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง ไม่เหลือครับ พเนียดหมานอาจารย์ทูลครับ ขอให้ออกเป็นติดแหละครับพี่น้องไม่รู้จะติดอะไรบ้างก็ว่ากันไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวอะไรครับพี่น้อง <laughs> โอ้เป็นไงพี่น้อง ยอมยอมยอม เรียบร้อยครับ นี่ครับ เอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับพี่น้อง ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับผมกลับมาเทส ไอ้ ไมค์ไร้สายครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับ